สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวรถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถไถ ใช้ใน ครัวเรือนนะครับผม ก็ คันนี้เป็น kubota L สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ มีใบมีดหน้ามาให้นะครับ ใบมีดหน้าใหญ่มากครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่ ได้ครับ ตัวใบมีด ก็เป็นใบมีดกระบอกคู่นะครับ เปลี่ยนสายไฮดรอลิกมาเรียบร้อยนะครับ แอดจะมา รีวิวคร่าวๆนะครับ เนื่องจากรถคันนี้ต้องเก็บงานนะครับ ลูกค้าไม่ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แอดอยากจะแนะนำนะครับ ลูกค้าที่กำลังหารถครับ ไม่ใช่ว่าเราไปดูรถ หรือว่าเราเห็นรถสภาพ เอ่อสีสันพอได้อะไรเงี้ย แล้วก็ โอนไปมัดจำอย่างเงี้ยครับ บางทีรถมันอาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นที่เราไม่รู้นะครับ อย่างอย่างคันนี้แอดเล่าให้ฟังก็ได้ครับ วาล์วรั่วนะครับ วาล์วรั่ว วาล์วรั่วนี่เกิดได้หลายแบบคือวาล์วสึกครับ วาล์วสึกหรือว่า ไอตัวบ่าวาล์วมันทรุดครับ มันก็ ทำให้รั่วได้ครับ อาการเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังครับ ก็มารีวิวคร่าวๆครับ ยางหน้านี่ หน้าขวาก็สภาพเกือบใหม่ครับ ประมาณไอ้หน้าซ้ายแบบประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ยางหลัง พอใช้ได้นะครับ มีแตกลายงาบ้างครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มันวิ่งในไร่ในสวนเป็นยางซูเปอร์สโตนนะ เป็นยางแท้นะ ไม่ใช่ยางหล่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายโหลเอาเอาโฟกลิฟต์ยกเอา พอดีช่างที่ร้านนะกำลังเอาเอารถลง ท่อนเกียร์ก็แห้งๆนะครับผม เกียร์ high low นะครับ ตัวนี้ high low ครับ เกียร์ปกติเกียร์ พี ที โอ ครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ท่อนท้ายก็ แห้งๆนะครับผม มี ซีลล้อ น่าจะรั่วนะครับ สองข้างเลยครับ ซีลล้อรั่วสองข้าง เดี๋ยวแอดทำให้นะครับ ถ้าถ้า ถ้าไม่ได้ทำให้ก็อาจจะแถมไปให้ครับ ถ้าลูกค้าจะเอาไปทำเองก็มีนะครับ อะไรมีครับ เอ่อยางหน้าขวาก็ ให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหลังซ้ายก็เจ็ดสิบ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไม่แตกลายงานนะครับ ยาง เหลือเยอะครับ ก็มารีวิวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ถือว่าติดดีครับ เครื่องยนต์ติดง่ายครับ เมื่อกี้แอดวิ่งลงจากรถมา สตาร์ทให้ฟังครับ สาย อ่า เผาหัวหน่อยนึง นี่ครับ วาล์วมันรั่วนะครับ ออกตรง ท่อไอเสียครับ แสดงว่ามีการรั่วนะครับ เสียงลองเอะแอดลอง test แล้วก็คือถอด ไอดีนะครับ ถอดไอดีฟังเสียงครับ มันจะดังปุ๊ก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 คืออาการของวาล์วรั่วครับ <coughs> ถ้า ถ้า ไอ้นี่ก็ต้องเอาฝาสูบไปทำใหม่ครับ ไปทำอาจจะไปเจียบ่าวาล์วใหม่ครับทำอัดบ่าวาล์วใหม่แล้วก็เจีย เจียตัว วาล์วให้มันเข้ากับฝาสูบครับ มันทำได้นะครับ ก็โอเคครับผมแอดเสนอขายตัวรถนะครับ ตัวรถ ใบมีดหน้านะครับ ตัวรถกับใบมีดหน้า ฟังให้ดีฟังให้ชัดเจนนะครับ ตัวรถกับใบมีดหน้านะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีสตาร์ทง่ายครับ สตาร์ท ติดง่าย นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูคันเร่งลงหน่อยก็ติดเลย นี่ขนาดวาล์วรั่วนะครับ ยังติดง่ายนะครับ ก็ตัวรถกับใบมีดหน้านะครับ แอดให้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาท ก็เดี๋ยวจะเก็บงานสิ่งที่แอดจะเก็บงานก็คือ ไอตัว ไอ้นี่ครับตัว เอ่อ บ่าวาล์วนะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ มันมีมันรั่วอยู่สูบหนึ่งคือรั่วอยู่สูบหนึ่งแต่เราต้องเปลี่ยนประเก็นฝาสูบเอาฝาสูบออกมาทำนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นมีอะไรเนาะเปลี่ยนเบาะให้ครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาท ก็ได้รถ สภาพเอาไว้ใช้ในไร่ในสวนดันดงดันดินทำแนวกันไฟได้นะครับ ถ้าจะหารถราคานี้กำลังดีขนาดยี่สิบสองแรงนะครับ พวกอะไรอย่างอื่น พวกเกียร์พวกอะไรมันมีมีขายนะครับ เดี๋ยว ต่อไปแอดจะเก็บสะสมอะไรนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ ส่วนหางหลังไม่ไม่ไม่ได้นะครับ หางหลังนี่คือขายไปแล้ว พอดีลูกค้า เขาขอแบ่งหางหลังไปใช้นะครับ ต้องส่งไปที่อำเภอปางกู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ